เมื่อกี้มีคนคุยกันนะคะ เขาถามว่าข้างบนนู้นน่ะเขาขึ้นไปกันยังไง สองคนนู้นอยู่ข้างบน เขาบอกว่าเดินขึ้นไปนะคะ นี่คืองานของเขา เขาต้องไปสร้าง เอ่อ เหล็ก ที่ เอ่อ กันหินตกลงมานะ เอ่อ จะมี เอ่อ อะไรนะ Hubschrauber อ่า เฮลิคอปเตอร์นะคะ เขามาส่งของมาส่งเหล็ก แล้วเขาก็จะทำงานต่ออยู่บนเขา เมื่อกี้นี้เราขึ้นไปดูยอดเขาบนนู้นนะคะ ตอนนี้ เฮลิคอปเตอร์มาส่งของพอดีเลยนะ ไม่คิดว่าจะได้เจอพอดีนะคะ เขาจะเอาของมาส่งบนนู้น ที่มีคนอยู่ โอ้โห อ๋อ เอาลงมาวางเรียบร้อย แล้วก็ไป สุดยอดเลย นี่คือการทำงานนะคะ การไม่ให้หินเหลือของตกลงมา เขาก็เอาเหล็ก เอาของไปวางแล้วก็ทำรั้วต่อ โอ้โห เมื่อกี้นะคะ พนักงานคนที่แบบ เอ่อ ใส่เสื้อสีส้มนะคะ ตรงนู้นน่ะ เขาบอกนะคะ เขาเป็นคนเล่าให้ฟัง สุดยอดเลย พวกวัวนี่ชินเสียงเครื่องบินมากอะ คือแบบนิ่งมากๆเลยนะ ไม่กลัวไม่วิ่งหนี คงจะแบบเห็นทุกวันจนชิน ไม่อยากจะเชื่อว่าเราก็ขึ้นไปจุดสูงสุดมาแล้วนะคะ
Später im Winter ist ganz viel Schnee, runterrutschen kann.
โอ้โห นี่คือวิธีการทำงาน ที่กันหิมะหรือโขดหินตกลงมา ปินเพิ่งเคยเห็นชัดๆแบบนี้ครั้งแรกเลยนะคะ ปินกลับมาแล้ว โอ้
Geh mal, oder? Willst du hier jetzt zuschauen oder was sie machen da oben?
ส่งไปส่งมานะคะ แบบนี้ตลอดนะ ก็คือเอานั้นกลับเอานี้มาสลับสับเปลี่ยนนะ กว่าจะได้ต้องใช้เครื่องบินนะคะ เฮลิคอปเตอร์เนาะ เพื่อขนของนะคะ นี่เลยนะคะที่เขาทำกันข้างบนนี้ โอเคค่ะ นี่นิดก็เอาคลิปสั้นๆมาฝากแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปเที่ยวได้เลย